สังกัจจาย ปีสองพันยี่สิบนะครับโดยประกอบด้วยการสร้างคือเนื้อเกสรกับใบลานนะครับสร้างรวมกันเพียงแค่ สามพัน องค์กติต่างว่าเกสร หนึ่งพันห้าร้อย ใบลาน หนึ่งพันห้าร้อย ละกันการพิจารณาความแท้นะครับรุ่นนี้ส่วนใหญ่นะครับพบเจอจะไม่มีตะกรุดนะครับแต่ถามว่าถ้ามีตะกรุดและแท้มีไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่มีตะกรุดนะครับทั้งสององค์เนี้ยมีลักษณะ ดีแบบนำเสนอได้ดีเลยเดี๋ยววันนี้มาชมกันครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเราหยิบองค์แรกก่อนนะครับ อ่าองค์แรกเนี่ย เป็นเพจสังเกตนะครับการพิจารณานะครับ เนี่ย หนึ่งเนื้อเนี่ยจะมีหลายโซนสองนี่จะเนื้อโซนเดียวกันจะมีทั้งออกเกสรเข้มเกสรออกเอ่อเหลืองเข้มเหลืองอ่อนออกคราบเหลืองขุ่นๆนะครับองค์นี้จะออกเหลืองและมีคราบแป้งนะครับเนี่ยหน้าตาปกจมูกปากติดชัดนะครับมีเส้นคอนิ้วติดชัด หอหีบหลวงปู่โต๊ะตรงนี้ไม่ติดติดไม่ชัดไม่ใช่เรื่องแปลกปกติก็ไม่ค่อยชัดองค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปดูเป็นพระตัดประกบจะมีการปาดเก็บงานนะครับจะไม่ค่อยมีคีบ นะครับอ่านี่นะครับลงวัดดุจิมพีพระอุดมทรัพย์อุดมสุขถือว่าสร้างน้อยนะครับอ่าดูนะครับเนี่ยออกเป็นเนื้อเกสรเลยนะอ่า บางองค์นี่จะเป็นออกเป็นเหลืองขุ่นมันก็เอ่อเหลืองเป็นคราบแป้งขุ่นๆนะครับเนี่ยดูเส้นตรงนี้นะครับ ตัวนะเนี่ยจะมีเส้นขึ้นมาเดี๋ยวดูนะผมจะบอกทีเดียวนะเดี๋ยวซูมให้ดูเนี่ยมีเส้นขีดขึ้นมานะครับ อ่าจำลอลิงนะฟอนต์จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยมีสองขีดมีร่องที่แขนนิดนึงนะอ่าตูดเนี่ยจะมีสองลักษณะส่วนใหญ่ที่พบเจอเนี่ยจะมีลักษณะตูดจะไม่ไม่เท่ากันใช่ไหมครับจะเป็นสองชั้นนะครับอ่าแล้วบางองค์ถ้ามีรอยคว้านแบบเนี้ยมันแงะออกมาจากพิมพ์แม่พิมพ์อ่ะยิ่งดูง่ายอย่างองค์เนี้ยครับองค์นี้แงะมาจากแม่พิมพ์เลย เห็นไหมครับจะมีสองชั้นนะครับแล้วก็มีรอยคว้านนี่ดูง่ายเลยอ่ะเดี๋ยวผมไม่ดูจุดนะครับอ่า เรื่องหน้าตาเนี่ยเราดูความสวยงามนะครับดูดูตามความสวยงาม องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ อ่า นิ้วมือก็ติดชัด นี่นะครับ มีเส้นคอนะครับอ่าเดี๋ยวผมพลิกให้ดูลักษณะการปาดเก็บงานเป็นยังไง นี่ครับเนื้อในนี่เป็นเกสรเลยนะครับอ่า เห็นมีเส้นนี้นะครับอ่าที่ผมบอกไปตรงใต้แขนนะลอลิงจำให้ดีนะเหนือลอลิงเหนือสระอีมีสองขีดนะครับ เป็นพระที่สร้างน้อยนะครับมาดูนะครับตัวนะนะครับดูข้างบนนั้นมีขีดขึ้นไปอีกนะเห็นไหมครับอ่า ก็ไม่มีอะไรมากครับอ่าเดี๋ยวดูองค์ อ่านี่นะครับ คอมีขีดนะครับ อ่านะครับอ่าดูที่ผมแนะนำนะครับดูลอลิงนะครับ อ่าเนื้อเนื้อสลีมีสองขีดมีนี่ร่องมีขีดเห็นไหมครับ อ่าตรงนี้มีขีดขึ้นไปโอเคครับ มาตูดอันนี้ดูง่ายมีรอยคว้านเลยนะ อันนี้ดูง่ายมากนะครับ โอเคป้าติดคมๆจะมีขีดตรงนี้ด้วยนะเห็นป่ะ ตรงเนี้ย ไม่ติดก็มีนะติดก็มีนะแต่ถ้าติดคมๆนี่จะช่วยได้เยอะนะครับ การศึกษาไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับเข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับแล้วก็เข้ามาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า แอดก่อนนะครับ แอด พี ไอ ที ไอ แล้วก็สามหนึ่งนะครับแล้วก็กดค้นหาครับโอเคครับหลวงปู่โต๊ะปิติสามหนึ่งนะครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับอ่ากดแชทได้เลยครับ